6 คน
ครับ
จากความโดดเด่นของคุณนะฮะ เริ่มเลยไหมฮะ ไม่ว่าจะส่งเสียงกรีดร้องออกมาเต้นตรงนี้นะฮะ พร้อมไหมฮะ เริ่มค่ะ คนไหนดี โอ้โห ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าของพี่ ไหนดิ มาดิไม่ดีเลย อ่ะ ตายแล้วคอแตก เอายังไง เฮ้ยคนนี้กันคนนี้คนนี้มาคนนี้เอาคนนี้มาน้องแว่นมาลูกมาได้แล้วหนูได้ขึ้นแล้วลูก
อือ
ได้ขึ้นแล้ว
โอ้ดีใจ
ถ้าไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวเป็นลมแน่นอนนะคะกรี๊ดอยู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างครับ
ฝั่งนี้
อ่ะ
ไหนไหนไหน
ฝั่งนี้อย่าให้ยอมอย่าให้ยอม
ไหน อย่าไปยอมผู้ชายก็กรี๊ดได้นะ อยู่ไหน ไหนกระโดดสิกระโดดสิ ไหนสิ บ้านนั่นน้องมาคนนั้นมาพี่เห็นน้องอ่ะมานั่นแหละ นั่นแหละเธอไม่ถ้าชี้ถูกต้องเดินขึ้นมาพี่เห็นมีความชัดสุดแค่นั้นแหละนะฮะกรีดร้องปีกไหนยังไม่ได้เวิร์กนี้บ้างเวิร์กนี้บ้าง
เอาเวิร์กกลางเวิร์กกลาง
เอาเลยขอเสียงหน่อยโดดเด่นโดดเด่นเข้ามาหน่อย แค่มีความโดดเด่นแค่นี้เหรอคะ มีความโดดเด่นแค่นี้เหรอคุณแม่มา นะฮะมีความแต่งกายโดดเด่นเมื่อกี้น้องเจมส์เต้นร้องเพลงมีความเต้นอยู่ด้านหน้าเวที
ใช่ครับผม นี่ผมกำลังเต้นสุนทราภรณ์
ได้อยู่ หนึ่งแล้วสองแล้ว คุณแม่ warm โชว์ก่อนนะฮะเมื่อกี้
โชว์
นี่เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่บันไดด้านนู้นมาแล้วค่ะคุณแม่จะขึ้นลิฟต์ตลอดนะคะโอเคสามแล้วด้านไหนดี
ที่ข้างๆดีกว่าที่ข้าง
ขอคนที่ใส่รองเท้าบาโอจิมาหน่อยมีไหมคะมา
ๆอ่า
วิ่งขึ้นมาเลยไหนฮะขอคนที่ใส่รองเท้าบาโอจิมาขึ้นมาก่อนเลยเร็วๆคนเดียวสองแล้วสามแล้ว
โอ้โห
โอเค ขอดูหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้ว
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนต้องใส่รองเท้าบาโอจินะรุ่นไหนก็ได้ สุดยอดแน่นอนตรงนี้แหละเวิร์กนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า20 คู่นะคะดิฉันคิดว่า
ใช่ครับผม
สามารถใส่ 365 วันไม่ซ้ำได้ก็มีนะคะโดยเฉพาะคุณพี่ท่านนั้นแน่น่าจะมีไม่ต่ำกว่า300 คู่แน่นอนนะคะโอเคทีนี้น้องเจมส์ขา
ครับ ครับผม
สัมภาษณ์ซินเดอเรลล่าของน้องเจมส์หน่อยมาเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆเดี๋ยวให้น้องเจมส์
อ่าสัมภาษณ์ อ่ะจะมีเดี๋ยว
ด้านนู้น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 
จากเริ่มจากนี้ดีกว่า
ทีละคน เดี๋ยวให้น้องเจมส์เป็นคนสัมภาษณ์
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โอ้โห กรีดร้องได้นะคะ
จิ๊บไปถึงกันก่อน
เพื่อนกิฟอยู่ไหน
อ๋อคนนั้นสุราษฎร์ชื่อจิ๊บครับพี่จิ๊บพี่จิ๊บ
น้องจิ๊บคนที่สองชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ฮะ อะไรนะ
อัน
อะไรนะ
ขออีกทีครับ อันครับ
น้องอันมาจากไหนน้องอันมาจากไหน คนสุราษฎร์
เป็นคนสุราษฎร์ครับผม
ทีนี้คุณแม่บ้าง
อ่าเมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้เต้นเท่มากเลยนะครับออกสเต็ปแบบ
ไอ้เจ้า
เท่มากเลยครับชื่ออะไรครับ
ฮะ
เอาที่
รวยก็
จะรวยเก้าเยี่ยม
คุณแม่จะบอกชื่อนามสกุลเลยนะฮะชื่อเล่นชื่อเล่นคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ครับผมคุณแม่ชื่อเล่นก็ได้ครับ ก็แบบนี้แหละครับผม
นั่นแหละนั่นแหละเนาะ
ตั้งแต่เขาเรียกมาไม่เคยมีใครเรียกชื่อเล่นเลยครับชื่อนี้แหละ
โอเคชื่อนี้แหละนะฮะ
คุณแม่จะรวยใช่ไหมครับ
คุณแม่จะรวย
อ่า
ถัดมาถัดมาฮะ
ครับ
กาละแมค่ะ เรียกพี่แมเฉยๆก็ได้ค่ะ
พี่แม่ชื่อพี่แม่เฉยๆนะคะพี่แม่จากไหนคะมาจากไหนคะ
อ๋อชื่อพี่แม่
มาจากภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตขอเสียงคนภูเก็ตหน่อย อันนี้ฮะ
ชื่ออะไรครับโอ้ผมคงไม่ต้องเรียกชื่อแล้วมั้งครับ
ชื่อน้องแพลวค่ะ
อ๋อมีชื่อติดอยู่
น้อง มีชื่อติดอยู่ชื่อน้องลักษิกาสนธยากุลแบบนี้แหละค่ะนะฮะเหมือนคุณแม่เลยนะคะโอเค
อันนี้ อ่าเรียนที่นี่ใช่ไหมครับ
ต่อ
ที่นี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อันนี้ ชื่อนะ น้องเขมเป็นคนที่ไหนอย่าตอบคนทุกที่นะคะ คนสุราษฎร์ขอเสียงคนสุราษฎร์หน่อย
คนสุราษฎร์
แผ่วเบาเป็นจังหวัดที่แผ่วเบาเลยต้องกรีดร้องดังๆสู้จังหวัดอื่นเขาได้เลยแล้วเนี่ย
ที่แบบเบาๆครับ
ทีนี้มาเริ่มกันที่ซินเดอเรลล่าด้านโน้นก่อนเลยนะ มาดูสิฮะน้องเจมส์ฮะ
มาครับ
ผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศตอนนี้กำลังจะบรรจงช่วยกันใส่รองเท้าให้กับคุณนั่งบนนี้นะคะ ก่อนอื่นจะต้องถอดรองเท้าที่ตัวเองใส่อยู่ก่อนนะฮะถ้าเกิดไม่ถอดจะใส่ไม่ได้ ตื่นเต้นเดี๋ยวจะบอกว่าฟินและจิ้นมากนั่งตรงนี้นะคะลูกค้าขยับมาตรงนี้ค่ะ
อ่ะ เชิญนั่งก่อนครับ
และ ซินเดอเรลล่าคนแรกของเราจิ้นหรือเปล่า แค่นี้เองนะคะเบาๆดูสิ
เบาๆเบาๆ
ลองสวมใส่เดี๋ยวน้องเจมส์จะเป็นผู้วัดเท้า
ครับ
เคยเห็น
ลองสวมใส่ได้เลยครับ
น้องเจมส์ใส่รองเท้าให้ใครขนาดนี้ไหมฮะดิฉันอิจฉาคุณมากๆเป็นยังไงฮะ ใส่ไม่ได้
โอ้
มีความได้ครึ่งเท้าเบาๆไม่ใช่นางจริง
รู้สึก แสดงว่ารู้สึกเสียใจตั้งแต่เห็นแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะ รู้สึกเสียใจใช่ไหมฮะโอเค
รู้สึกว่าไม่น่าถอดเลยแค่ดูไซส์แล้วก็
โอเค ไม่ได้ยัดไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูนางซินคนที่สองดูจากรูปเท้าแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ครับ
นะฮะอาจจะมีความเป็นไปได้สูงขยับขึ้นมา
โอ้โห
เป็นไงดูจากรูปร่างแล้วกับรองเท้าแล้วน่าจะเป็นนางซินของ
ครับ
พี่เจมส์ได้ไหมฮะ
เชิญก่อนเลยครับ
เชิญกันเลยฮะนั่งก่อน ถอดรองเท้าก่อนอื่นถอดรองเท้าตัวเองก่อนลูกใจเย็นๆนะลูกนะหนูใจเย็นๆใจเย็นๆนะลูกนะใส่ไปได้แค่คนครึ่งเท้านะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้ยืมรองเท้า
พี่เจมส์โอ้ยมีเสียงแตะตักเบาๆคืออะไร
ไม่ทราบครับ
แตะตักแตะหลังเบาๆคืออะไร
เรา
โอ้ยอิจฉาจริงๆนะคะอย่างน้อยนะรองเท้าใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรขอแค่นี้แหละแตะตักพอนะคะคนที่สามคุณแม่คะ เชิญค่ะ คุณแม่ถอดรองเท้าก่อน ด้วย costume ของคุณแม่แล้วนั้นเหมาะกับบาโอจิของหนูจริงๆนะคะ
นี่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกนั้นแว่นนั้นผ้าพันคอนั้นและเสื้อด้วยกับรองเท้าบาโอจิสุดยอดค่ะแม่คะ
นี่ถ้าเกิดว่าคุณแม่
ขอให้โชคดี
ได้มีโอกาสเลือกรองเท้านะครับคุณแม่จะใส่ได้ทุกวันเลยครับผมเพราะว่าจะมีหลายสีสันมากครับเหมาะกับการแต่งตัวของคุณแม่อย่างที่สุดครับผม
ค่ะ อันนี้คือเป็นการแบบว่าเป็นการเข้าชุดกันนะคะ everyday look นะคะ
ใช่อ้าว คู่เล็กใช่ไหมครับ
คุณเล็กใส่ไม่ได้คุณแม่ไม่ลองเหรอลองก่อนนะมันอาจจะมีความแบบพลิกผันกันได้ถอดเชือกไปอีกด้วย
แต่ก็จริงๆแหละครับ
เป็นการใส่รองเท้าที่ถูกต้องต้องถอดเชือกก่อนนะคะโอเค
ครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับได้
เฮ้ยซินเดอเรลล่า <laughs> เดี๋ยวเรา นั่งรอคุณแม่แป๊บหนึ่งเนาะโอเค
โอ้แต่ว่า คุณแม่
เป็นไงฮะ นิ้วโป้งยัดเข้าไปแล้วค่ะนะคะตอนนี้
ไม่เป็นไรก็ได้ครับคุณแม่
คุณแม่
เราไม่ต้องเขินก็ได้
เรา ขอบคุณนะแม่
นะครับขอบคุณมากครับคุณแม่
มันเล็กมันเล็กมันเล็ก
ใช่มันเล็กมันเล็ก
ไม่ได้ไม่ใช่ซินนะคะเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ ใครเอารองเท้าเล็กมาให้คุณแม่ใส่เนี่ย
วันนี้ถ้าไม่มีเราจะตามหาซินเดอเรลล่าของน้องเจมไปเรื่อยๆหมายเลขต่อไป
อ่ะ
อุ้ยคนนี้นี่มีแววมีแวว
มีแวว
เป็นไง ถอดคู่เก่าทิ้งไปเลยลูกทิ้งไปเลยไม่ละเอาเก็บไว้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 เนาะเก็บไว้เนาะ
มีแวว น้องแพรของเรา อันนี้คือใส่ไปโรงเรียนเหรอครับ
ใส่ไปโรงเรียน
อ๋อไม่
ใส่ไปไหนมา ใครคะอะไรคะอะไรคะ เอาอีกเอาอีก แล้วนะเยี่ยมมาก
อ่ะ
มา
โอเคนะครับ
เอาอีก
เฮ้ย
มาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหม
สุดยอดเลยครับ
ลงมามาเร็วเร็วลงมา เอ๊ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะทุกคนแลดูเหมือนแบบทำไมเหมือนแบบถ่ายบัตรประชาชนดูน้องเจมส์ใส่รองเท้าเลยไม่มีแบบ
อ่ะ
acting อะไรเลยเหรอใช่ไหม
อ่า
ใส่ได้แล้วนะคะ
เย
แค่นี้เหรอ้คะขอเสียงหน่อยค่ะใส่ได้แล้ว ใส่ได้แล้วโอเคนะเดี๋ยวดิคนนี้เขายังไม่ได้ใส่เลยลูกรอก่อน
ถอดก่อนถอดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงถือว่าเป็นคนแรกที่ยัดใส่เต็มเท้าลงไปได้นะคะในรอบนี้
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู
ว่าคนอื่นเขาจะ
คนนี้ก็อาจจะใส่ได้หรือเปล่า
พอดีมากกว่าหรือเปล่า อ่า
มา
ถอดก่อนนะครับน้องแพร
เต็งเต็งมา
เราเผื่อให้คนอื่นด้วยนะ
เต็งเต็งอย่าเป็นลมบนเวทีนะคนนั้น
เป็นการเซเบาๆสำหรับการถอดรองเท้า
เป็น มีความแถมอย่างนี้นะคะ
มีความเซเบา
ซินเดอเรลล่า จะใช่สาวน้อยคนนี้หรือเปล่าดูจากรูปเท้าอันเรียวยาวของน้องนั้น เฮ้ยเจมส์
ๆเฮ้ย
มันอาจจะเป็นไปได้นะครับผม
เออ
เมื่อกี้มีความหลวมๆอันนี้
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง เจ็บปะ
ดีไหมครับใส่ดีไหม
ไป ยังไง
แล้วใส่พอดีไหมใส่พอดีไหม
ยัด นะยัดขนาดนี้ไม่น่าจะพอดี ดูจากความยัดเข้าไปขนาดนั้น
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
จริงๆจริงๆเราแก้เชือกก่อนก็ได้นะ
เราอาจจะเดินไม่ได้นะถ้าเราซัดยัดเข้าไปขนาดนี้ได้ไหมไม่สบาย สบายด้วย คือจะเอาอะว่างั้นแหละนะ
ใช่เขาบอกจังหวะนี้ก็สบายหมดแล้วค่ะ จะเอาอะไรหนาข้างหลังฮะ
ให้เถอะเอานะเนาะเขาอะโอเคป่ะอังกฤษเลยขอเสียงหน่อยค่ะ และนี่คือซินเดอเรลล่า อ้าวเหรอ
เออใช่พี่ไม่ลองเลย
เฮ้ย เอาเหรอขอโทษ
เออ
ขอโทษ
ตกไป
พี่ขอโทษแป๊บนึงหนูลืมพี่ไปได้ไงเนี่ย
อ๋อ
งั้นหนูให้พี่ทำอะไรกับน้องเจมส์ทีนึงมาเบามา
โอ
มองไม่เห็นมา
้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นะ ไม่เป็นไรนะมีความมอบตัวนางบอกว่าใส่ไม่ได้แน่นอนโอ้โหแค่นี้แหละพอแล้วเพราะฉะนั้นซินเดอเรลล่ากับน้องเจมส์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เออ
จิ้นมากพูดเลยนะคะแล้วก็ได้รองเท้ากลับบ้านไปทีนี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกก่อนแล้วมีของรางวัลปลอบใจสำหรับอีก5ซินเดอเรลล่าบนเวทีด้วยนะคะเป็นเสื้อนะคะที่น้องเจมส์ใส่ไว้แล้วเหมือนกันนะคะจะมีกลิ่นร่างน้องเจมส์หอมๆอยู่นะคะบอกเลย
อ่ะ ครับ
อิจฉามากเหมือนกันนะรางวัลมาเลยค่ะรางวัล
ครับ อ่า
มา สุดยอดอันนี้จะมี ชมพู นะคะสีชมพูสีฟ้า สีเทาคาดว่า อะไรลูกหนูเป็นอะไรลูกคะลูกหนูเป็นอะไร <laughs> ดีใจ ดีใจดีใจสุดฤทธิ์ เท้าเป็นกีบหมูไปเลยทีเดียวนะคะบอกใส่สบายมากสู้ๆหนูโอเคหนูไปยืนตรงกลางค่ะลูกไปนะคะอยู่ตรงกลางเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะคะ
อ่า
ทุกท่านเลย เป็นผู้ชมที่เรียบร้อยมากจังหวัดแรกที่ได้ไปมาเป็นผู้ชมที่เรียบร้อยมากนะคะขออนุญาต
เราไข่เราไข่ตัวนึงนะครับ
ขาดอีกตัวหนึ่งค่ะขาดอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยวันนี้ดูขาดเลย
ทีนี้เดี๋ยวเตรียมตัวจิ้นกันนะคะ
ครับ
สำหรับอีกหนึ่งเกมที่พูดเลยว่า โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยค่ะ
อ่า โชว์เสื้อครับโชว์เสื้อ
นะซินโชว์อย่างเงี้ยซินอันนี้ซินอ่ะเงี้ย เนี่ยโชว์รองเท้าหน่อยไหนๆก็ได้แล้วลูกเอ้ย มา
นี่
มีความจัดระเบียบ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับดีใจไหมดีใจไหม
น้องแพรว
โอ้ดีใจมากถ้าเกิดว่าทำท่าดีใจสุดในชีวิตเป็นไงครับ อ๋อ มันเป็นประมาณนี้
พี่ดีใจ เป็นสไตล์นี้ประมาณนั้นประมาณนั้น
เป็นประมาณนี้ประมาณนี้
โชว์เสื้อหน่อยคน หน้าตาน้องแพรว
เป็น
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะได้แล้วเย้ นั่นไง
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันสักนิดนึงครับผม
สุดยอด กรุงเทพดังสุดเลยเราอ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนาง